โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยในเมืองและชนบท เสริมความรู้การทำฮอร์โมนไข่นมสด และแจกพันธุ์ผักสวนครัว ที่บ้านเอื้ออาทรศาลายา 3 ตำบลทรงคนอง กำนันผู้ใหญ่บ้านและคนในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม ให้ความรู้โดยนายปรัชกรจันผา ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ตำบลวัดสำโรง ผู้นำขบวนองค์กรชุมชน จังหวัดนครปฐม และได้รับการขอบคุณจากคนในชุมชนเป็นอย่างมาก กำนันสมบัติการเกิด กำนันตำบลทรงคนอง ร่วมมอบพันธุ์ผักสวนครัวให้ชุมชนผู้เข้าร่วมเรียนรู้
ครับ ศูนย์ชุมชนนี้นะฮะเราจัดสร้างขึ้นมา เพื่อ ช่วยลดรายจ่ายให้กับชุมชนโดยการปลูกผัก พืชผักสวนครัวไร้สารพิษนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดที่ดีด้วยที่สภาองค์กร ชุมชนได้ ให้ความรู้ได้จัดตรงจุดนี้มาเพื่อจะมาต่อยอดให้กับชุมชนผม ในวันข้างหน้าได้เรื่อยๆนะครับที่ปลูกไว้ก็จะมีนะฮะ แตงร้านนะครับนะฮะแตงร้าน นะฮะ แล้วก็พริกนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะมะเขือเปราะนะครับมะละกอแขกดำถั่วฝักยาวนะครับส่วนใครจะกินขนมจีนอ่ะเราก็มีแมงลักนะฮะ มีกระชายนะฮะที่ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ใครจะผัดกระพงกะเพราก็มีกะเพราแดงนะฮะแล้วก็กะเพราขาวนะครับ หัวละพานะฮะตะไคร้ใบมะกรูด ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะครับอยู่ด้านนู้นนะฮะมะนาวนะฮะแล้วก็ ข่านะครับตะไคร้นะครับที่นี่นะฮะเราจะปลูกแล้วก็ผักพืชผักสวนครัวที่คนเขาเด็ดกันง่ายก็คือผักกาดขาวนะฮะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ผักบุ้งจีนนะครับแล้วตอนนี้ก็มีมะระขี้นกแล้วก็มะระจีนที่ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ยังไม่ออกผลนะครับ นะเพิ่งจะปลูกครับนะแล้วก็มะเขือยาวนะครับที่ออกผลไปแล้วผลผลิตก็ลูกบ้านก็มาได้มาเด็ดนะฮะพริกก็ออกเยอะนะฮะพริกออกเยอะอยู่นะฮะ ลูกบ้านก็ได้มาเด็ดใช้ ส่วนเครื่องต้มยำก็มีครบหมดทุกอย่างนะฮะสมุนไพรก็มีอยู่นะฮะ สมุนไพรก็มี ไผ่แล้วก็ ขมิ้นเหลืองนะขมิ้นเหลืองก็ปลูกไว้นะครับที่นี่ เพราะว่าถือนี่เป็นผักที่แบบหายาก แล้วก็ใบยี่หร่านะฮะใบยี่หร่านี่ก็เหมือนกันนะฮะต้น คือมา ทุกอย่างก็คือพวกนี้ก็จะผัดกับกบได้ <laughs> นะผัดกับกบได้ก็ตรงนี้ผมก็เลี้ยงไว้เพื่อ เอาไว้ให้กับผู้สูงอายุนะผมทำชมรมผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุมีรายได้นะทั้งกบทั้งปลาดุกนะขายกบมาซื้อปลาดุกนะฮะพอขายกบมาซื้อฟางเพื่อจะเพาะเห็ดฟางเนี่ยเห็ดฟาง3ชั้นก็ทำไว้นะฮะเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ก็คือหมักฟางอยู่เนี่ยตอนนี้หมักฟางอยู่ในน้ำ EM นะฮะเดี๋ยวก็ต้องเอาไปอบอีกทีนึงนะส่วนหัวเชื้อนี่อยู่ในบ้านเดี๋ยวผมกำลังทำอยู่นะฮะ ส่วนกบนี่ตรงนี้ฮะด้านนี้ฮะ ที่เราทำกบนะฮะ ก็จับขายไปได้เยอะแล้วฮะตอนนี้ก็คือว่าเหลือไปบางส่วนไอ้ตัวไหนที่ ผสมพันธุ์เรียบร้อยผมก็จะแยกไว้ตรงนู้นนะฮะเพื่อจะรอ ออกไข่นะครับ ตัวเล็กอยู่